สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านผมโจ้นะครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง JoeJoFoliagePlants ช่องที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆนะครับหลงรักไม้ใบเข้าใจไม้ใบเรียกชื่ออย่างถูกต้องเลี้ยงดูอย่างถูกวิธีนะครับซึ่งก็ตอนนี้ก็หยุดมาหลายอาทิตย์แล้วนะครับก็วันนี้ก็มาเจอกันกับ คลิปนี้นะครับซึ่งวันนี้ก็จะมีพิเศษนะครับก็จะมาแนะนำนะครับช่องทางในการที่จะศึกษาความรู้นะครับในเรื่องของพืชนะครับเรื่องของต้นไม้ไม่ใช่เฉพาะไม้ใบนะครับรวมถึงพวกไม้ผลนะครับไม้ดอกนะครับไม้เศรษฐกิจต่างๆนะครับซึ่งผมก็มองว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยพอเพื่อนๆมีความสนใจในศาสตร์ใดศาสตร์หนึ่งหรือพืชชนิดใดชนิดหนึ่งแล้วเนี่ยผมมองว่า ก็จะควรควรที่จะศึกษานะครับศาสตร์นะครับของพืชตัวอื่นๆชนิดอื่นๆด้วยนะครับหรือนอกเหนือจากวง Araceae นะครับเพราะอะไรเพราะว่าคุณก็จะได้เข้าใจธรรมชาติของต้นไม้มากขึ้นนะครับผมเชื่อว่าตอนนี้รอบๆบ้านของคุณเนี่ยไม่น่าจะเลี้ยงแค่ไม้ใบในวง Araceae อย่างเดียวนะครับไม่น่าจะมีแค่ Philodendron Monstera Homalomena นะครับน่าจะมีไม้ผลตัวอื่นด้วยนะครับเช่นทุเรียนนะครับมังคุดเงาะเป็นต้นนะครับหรืออาจจะเป็นพวกกลุ่มไม้ดอกนะครับซึ่งผมก็มองว่าอย่างน้อยเนี่ยถ้าเกิดคุณศึกษาความรู้นะครับมีช่องทางที่ น่าสนใจนะครับช่องทางที่มีคุณภาพนะครับก็ช่วยเพื่อนๆเนี่ยมีความรู้นะครับที่หลากหลายมากขึ้นในการที่จะ ปรับใช้นะครับหรือสร้างระบบนิเวศในบ้านเนี่ยอย่างสมบูรณ์มากขึ้นนะมีทั้งไม้ดอกไม้ผลนะครับรวมถึงไม้ใบที่เรากำลังสะสมกันอยู่ตอนนี้นะครับซึ่งก่อนที่จะไปแนะนำพืชตัวนี้นะครับว่าเอ๊ะเขาคืออะไรนะครับก็แนะนำพืชเหมือนเดิมเนาะแต่ว่าวันนี้ก็จะเอาแหล่งการเรียนรู้อีกช่องทางหนึ่งนะครับให้เพื่อนๆรับทราบกันแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับนั่นก็คือหนังสือนี้เลยนะครับนี่ครับ นี่ครับเป็นหนังสือเคหะการเกษตรนะครับซึ่งหนังสือนี้เนี่ยก็คือ ผมก็ติดตามมาพอสมควรแล้วนะครับค่อนข้างจะมีประโยชน์แล้วก็มีไม่ใช่เฉพาะไม้ใบอย่างเดียวนะครับก็จะมีพวกพืชเศรษฐกิจอื่นๆนะครับเนี่ยยกตัวอย่างเช่นมีไม้ผลนะมีทุเรียนนะครับมีมะพร้าวมีในเล่มนี้ก็จะมีพวกมัน มันสำปะหลังด้วยรวมถึงไม้ดอกด้วยนะซึ่งแล้วก็มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมากมายนะครับซึ่งก็จะมาจากผู้เชี่ยวชาญ อาจารย์นะครับนักวิชาการนะครับรวมถึงเกษตรกรตัวจริงเนี่ยที่ ได้ศึกษาปฏิบัติจริงนะได้มีการทดลองนะครับได้มีการปรับใช้จริงนะครับในภาคอุตสาหกรรมในภาคการเกษตรเนี่ยก็พบว่าค่อนข้างได้ผลนะครับได้ผลดีทีเดียวเลยแล้วก็เอามา แลกเปลี่ยนนะครับเอามาแชร์ประสบการณ์นะครับให้กับผู้อ่านได้รับทราบกันนะครับซึ่งผมก็มองว่าค่อนข้างมีประโยชน์นะครับทีนี้เนื้อหาในเล่มนี้มีอะไรบ้างเนาะอันนี้จะเป็นของ เดือนพฤษภาคมนะครับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะจะเป็นฉบับที่ห้าและของปีนี้นะครับก็จะประมาณเดือนละหนึ่งฉบับนะครับซึ่งเนื้อหาที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะ ไล่เรียงไปให้คร่าวๆเนาะก็อันแรกเลยนะครับก็จะเป็นเรื่อง การติดตามเส้นทางทุเรียนแม่นยำนะครับมีอะไรอีกมีแนวทางจัดการมะพร้าวน้ำหอมนะครับเมื่อภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับมีการรู้จักดินและน้ำนะครับเพื่อควบคุมโรคพืช ผักปลอดภัยโครงการหลวงเป็นยังไงนะครับวานิลานะครับจะเป็นพืชเศรษฐกิจใหม่ของไทยได้หรือไม่นะครับแล้วก็มีการเกาะติดเทรนด์ไม้ใบไม้ฟอกอากาศนะครับก็จะมา เดี๋ยวอธิบาย ภาพรวมคร่าวๆของแต่ละหัวข้อกันเลยนะครับเดี๋ยวไปให้ดูตามภาพนะครับ มีอะไรบ้างในเล่มนะครับอันแรกเลยก็จะเป็นการติดตามเส้นทางสู่ทุเรียนแม่นยำนะครับก็จะมี สองส่วนเนาะส่วนของงานวิจัยแล้วก็โครงการนำร่องนะครับก็จะดูยกตัวอย่างนะครับเช่นการประเมินการสูญเสียอาหารเพื่อหาวิธีการประเมินการใส่ปุ๋ยอันนี้ก็ยกตัวอย่างเลยเนาะเวลาเราใส่ปุ๋ยต้นไม้นะครับเราก็ไม่รู้หรอกว่าเอ๊ะใส่ปริมาณไหนที่เยอะไปน้อยไปนะบางครั้งก็ใส่เยอะเกินความจำเป็นของพืชนี่ก็จะมีนักวิจัยนะครับเข้ามาช่วยในการที่จะวิเคราะห์นะครับหาปริมาณการให้ปุ๋ยที่เหมาะสมจริงๆต่อต้นทุเรียนนะครับจะเป็นยังไงก็ลองเข้าไปศึกษากันเองเนาะก็จะมีอาจารย์จากหลายๆภาคส่วนหลายๆมหาวิทยาลัยนะครับเช่นภาควิชาพฤกษศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ อของที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็มีนะครับรวมถึงทางสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับแล้วก็ทางเกษตรกรแล้วก็นักวิชาการหลายๆ หลายๆท่านนะครับมาร่วมกันวิจัยนะครับอันนี้ก็เพื่อที่จะเพิ่มการผลิตและก็คุณภาพของทุเรียนให้ดียิ่งขึ้นนะครับอันต่อมามีอะไรอีกยกตัวอย่างเช่นมีแนวทางการจัดการมะพร้าวน้ำหอมเมื่อภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับนี่ก็เป็นงานวิจัยจากทางคณาจารย์นะจากทางมหาวิทยาลัยนะก็จะมาดูกันว่าเอ๊ะเมื่อภูมิอากาศแปรปรวนออกมาเนี่ย มันจะเป็นยังไงบ้างนะครับส่งผลกระทบยังไงบ้างก็ต้องมีการวิเคราะห์นะครับติดตามเพื่ออะไรเพื่อที่จะ เพิ่มคุณภาพนะครับให้กับเจ้ามะพร้าวน้ำหอมของเรานั่นเองนะครับก็ รายละเอียดยังไงเข้าไปดูกันได้นะครับนี่ก็มีอีกอันนึงก็มีการเกาะติดเทรนด์ไม้ใบเนาะไม้ใบก็ส่วนใหญ่จะเป็นวง Araceae ของเรานี่แหละก็เข้าไปดูได้นะครับก็ค่อนข้างน่าสนใจอยู่นะครับนี้นะครับก็ ก็เกาะติดเทรนด์แหละนะอยากรู้ว่าไม้ใบจริงๆแล้วเนี่ยมันมีวงอะไรบ้างนะครับมีสกุลอะไรบ้างที่ติดตามมันอยู่เนาะนอกเหนือจาก Philodendron Monstera Homalomena เป็นต้นนะครับก็ลองเข้าไปติดตามมันดูนะครับทีนี้มันก็จะมีหลากหลายเรื่องราวเนาะรวมถึงในเนี้ยในหนังสือเล่มนี้ก็จะมี มีการแนะนำเนาะยกตัวอย่างเช่นมีการสารกำจัดศัตรูพืชนะครับสารเพิ่มผลผลิตนะหรือแบบพวกปุ๋ยต่างๆนะครับหรือสารเร่งการเจริญเติบโตของพืชซึ่งก็ค่อนข้างจะมีหลากหลายให้ทุกคนได้เลือกนะครับในการที่จะ ซื้อนะครับเพื่อจะให้ความเขาเรียกเหมาะสมกับพืชอย่างดีที่สุดนะครับก็ลองเข้าไปดูก็จะมี รายละเอียดต่างๆมากมายซึ่งค่อนข้างจะน่าสนใจนะครับรวมถึงก็จะมีผสมผสานวิชาการเข้าไปด้วยนะครับผมมองว่าอันนี้ก็ น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆในตอนนี้เนาะก็นอกจากจะรู้เกี่ยวกับไม้ใบแล้วคุณก็ต้องรู้เกี่ยวกับพืชชนิดอื่นด้วยนะในการที่จะทำสวนนะครับหรือสร้างระบบนิเวศในบ้านอย่างสมบูรณ์เนาะอันนี้นะครับนี่ก็หาซื้อกันได้นะก็วารสารเคหะการเกษตรเนาะก็คืออันนี้ผมซื้อมาจากร้านเสียดบุ๊กนะครับคุณก็ลองไปหาดูหรือสามารถที่จะ search หาชื่อนี้แล้วก็ลองติดต่อดูนะครับในทางเว็บไซต์หรือทางไลน์ก็จะมีรายละเอียดอยู่ว่าคุณสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้ที่ไหนได้บ้างนะครับคุณลองติดตามหาซื้อได้นะครับราคาก็ไม่แพงนะครับเล่มนี้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะครับนี้ก็หรือถ้าเกิดคุณเป็น member คุณก็ลองติดต่อทางเจ้าหน้าที่ดูนะครับทีนี้มาเข้าเรื่องของเรากันเลยแล้วกันนะครับต้นไม้ของเราวันนี้นะครับก็จะเป็นพืชอีกตัวหนึ่งเนาะอันนี้วันนี้เป็นไม้เขียวนะครับเป็นพืชในวง Araceae นะครับอยู่ใน genus หรือสกุล Philodendron นะครับตัวนี้บางคนบอกเอ๊ะมันคุ้นคุ้นคุ้นหน้าคุ้นตาคล้ายๆเจ้า Philodendron gracile หรือเปล่าจริงๆไม่ใช่ตัวนี้จะเป็นใบใหญ่อะเทียบจากฝ่ามือผมนะอ่ะคุณลองดูนะครับนี่นะครับตัวนี้คือ Philodendron eximium นะครับบางคนเรียก eximium นะครับบางคนเรียก eximium นะครับก็ถ้าเรียกตามแต่ละประเทศไปนะครับอันนี้ผมขอเรียกเป็น eximium ละกันนะครับบางคนเรียก eximium คนไทยบางคนก็เรียก eximium เนาะก็ก็ดูตามที่สะกดเนาะ E X I M I U M นะครับก็ตามที่ประเทศต่างๆในการออกสำเนียงนะครับก็เจ้า Philodendron เจ้าตัว eximium เนี่ยตัวนี้ก็มีถิ่นกำเนิดจากทางบราซิลนะครับก็จะมีหลักฐานทางพฤกษศาสตร์เนาะหรือ plant specimens นะครับก็ลองดูตามภาพได้ก็จะเป็นลักษณะเป็นใบค่อนข้างเป็นรูปหัวใจนะครับก็จะมีไซนัสตรงฐานใบคุณลองสังเกตดูตรงนี้นะก็จะมีไซนัสเว้าลงไปก็เป็นรูปหัวใจชัดเจนแล้วก็รูปร่างจริงคล้ายๆเจ้า gracile นี่แหละนะครับแต่ว่า gracile มันจะเป็นใบเล็กๆนะครับก็จะมีโตขึ้นแต่ตัวนี้มันก็จะ ใบเล็กๆนะครับตามภาพที่ให้เห็นก็จะค่อนข้างจะใหญ่กว่าเจ้า gracile ตอนเล็กอยู่แล้วเทียบเทียบขนาดตามไซส์นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นไม้เลื้อยเนาะก็จะมีเสาให้เขาไต่นะครับแล้วก็ ใบจะค่อนข้างมีรูปร่างค่อนข้างจะอวบน้ำนะครับจะมีการเต่งๆของผิวใบแล้วก็ผิวด้านบนใบก็จะมันๆนะครับสวยงามแล้วก็ด้านล่างจะเป็นด้านบนด้านล่างจะเป็นสีเขียว นะครับนี้เนาะก็จะเป็นไต่เลื้อยไปเรื่อยๆไม่ได้เลื้อยเร็วมากนะครับตัวนี้ก็ไม่ต้องบางคนกังวลไม้เริ่มช่วงหน้าฝนอากาศดีๆเริ่มเลื้อยไต่พันเรื่อยๆแล้วนะครับบางคนตัดไม่ไหวไม่ไหวแล้วเลื้อยเยอะเกินก็มีเนาะพืชก็มีหลายแบบนะครับในวง Araceae ไม้เลื้อยเร็วไม้เลื้อยช้าไม้ที่มีไรโซมทอดไปตามพื้นดินเนาะหรือเป็นทรงพุ่มยกตัวอย่างเช่นพวกเสน่ห์จันทร์บุษราคัมเป็นต้นนะครับที่ราคากำลังดีขึ้นเลยตอนนี้นะครับทีนี้เจ้าตัวนี้เนาะเมื่อกี้ก็บอกถิ่นกำเนิดไปแล้วเนาะก็จะมาจากทางบราซิลดูจากทางแผนที่ได้นะครับแล้วก็หลักฐานทาง พฤกษศาสตร์ที่นักพฤกษศาสตร์เนี่ยก็ได้มีการค้นพบแล้วก็เก็บเป็นตัวอย่างแห้งไว้นะในเฮอร์บาเรียมนะครับหรืออาจจะเป็นพิพิธภัณฑ์พืชนะครับเก็บรักษาไว้เพื่อให้ดูเป็นตัวอย่างเปรียบเทียบนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นพืชที่จะเลื้อยไต่ไต่ไปเรื่อยๆนะครับแต่ตามต้นไม้นะครับหรือมีเสาให้เขาพันนะครับก็จะเป็นพืชในร่มเนาะตัวนี้เวลาวิธีการปลูกปลูกยังไงก็ต้องบอกว่าไม่ชอบแสงแดดโดยตรงเนาะเป็น indirect sunlight นะครับไม่งั้นถ้าเกิดเจอใบเจอแสงแดดโดยตรงใบจะไหม้นะครับทีนี้พูดถึงแสงแล้วพูดถึงการรดน้ำนะครับตัวนี้เนี่ย ไม่ได้ชอบความแฉะไม่ได้ชอบความถี่ในการรดน้ำเยอะนะครับเนื่องจากว่าใบเนี่ยพอมันก็เต่งๆเนี่ยผมเคยบอกแล้วนะพืชก่อนหน้านี้นะครับถ้าใบลักษณะมีค่อนข้างจะป่องๆเต่งๆผิวใบเต่งๆมีแบบคล้ายๆเป็นแว็กซ์เคลือบอะไรขนาดนี้เยอะๆนะครับหรือหนาๆนิดนึงเนี่ยน้ำค่อนข้างจะเยอะนะครับน้ำในเซลล์ของพืชเนี่ยค่อนข้างจะมีเยอะนั่นหมายความว่าเขาไม่ได้ต้องการน้ำเยอะทุกวันขนาดนั้นนะตัวนี้รดน้ำประมาณสี่วันครั้งก็อยู่ได้นะครับช่วงหน้าฝนนะครับเว้นระยะห่างออกไปนิดนึงสักอาทิตย์ละครั้งหรือคุณดูวัสดุปลูกก็ได้ถ้ามันยัง ชื้นๆเปียกๆอยู่หรือเอานิ้วแหย่ลงไปประมาณแบบนิ้วหนึ่งของกระถางเนี่ยถ้าเกิดมันยังชื้นๆอยู่ไม่ต้องรดนะครับแต่ถ้ามันเริ่มแห้งๆแล้วอาจจะมีฟอกกี้สเปรย์พรมนิดนึงเพื่อให้เขาได้รับความชุ่มชื่นนะครับหรืออีกอย่างนึงคือดูที่ผิวใบก็ได้ถ้าเขาเริ่มเหี่ยวๆเริ่มไม่ตึงเหมือนผิวหนังเราเนี่ยถ้าเราเริ่มรู้สึกเอ๊ะมันแห้งๆนะครับเอ๊ะแสดงว่ามันต้องขาดความชุ่มชื่นแล้วนะครับอันนี้ก็เหมือนกันเนาะสังเกตได้หรือใบเริ่มตกอ่ะก็ดูได้ว่าโอเคเริ่มเหี่ยวๆนิดๆแล้วแสดงว่าเขาเริ่มขาดน้ำแล้วก็รดได้นะครับขึ้นอยู่กับวัสดุปลูกคุณด้วยเนาะไม่ใช่ว่าผมบอกว่าสี่วันครั้งคุณก็สี่วันครั้งทั้งๆที่วัสดุปลูกของคุณไม่ได้อุ้มน้ำเลยนะครับอันนี้ก็ทำให้เขาขาดน้ำตายได้นะครับเนาะพูดถึงแสงไปแล้วนะ indirect sunlight วางในร่มนะครับมีแสงลอดผ่านนิดนึงก็ได้นะครับอยู่มีสแลนปกคลุมหรือใต้ต้นไม้ใหญ่นะครับ ทีนี้วางในบ้านก็อาจจะเป็นแบบริมประตูเนาะมีแสงลอดผ่านนิดนึงนะครับแต่ไม่ใช่แบบแสงแดดสีส้มโดยตรงเนาะอ่าทีนี้พอมาพูดถึงการรดน้ำแล้วพูดกันไปแล้วแล้วก็อ่าวัสดุปลูกนะครับมันก็จะสัมพันธ์กับการรดน้ำตัวนี้ก็ชอบอะไรที่มันแบบมีความมี รูพรุนนะครับที่เยอะพอสมควรเนาะพูดง่ายว่ารูใต้กระถางก็ต้องมีความเป็นรูเยอะๆนะอันนี้อันแรกอันที่สองคือวัสดุที่เอามาผสมในการที่จะให้เขายึดอยู่กับกระถางเนี่ยนะครับคืออะไรก็คือจะเป็นพวกมะพร้าวสับนะครับ แนะนำละกันนะง่ายๆเลยคือไม่ต้องอาจจะไม่ต้องไปซื้ออะไรพิเศษอะไรขนาดนั้นแล้วก็เขาอยู่ตามป่าตามนี่ก็เน้นอะไรที่ให้ความชื้นนะมีธาตุอาหารบ้างนะครับก็จะมีพวกมะพร้าวสับนะสักสองส่วนละกันนะเปลือกมะพร้าวสับนะครับแช่น้ำก่อนเนาะแล้วก็มาใช้สักประมาณอ่าสามสองส่วนนะสองส่วน หินภูเขาไฟนะสักหนึ่งส่วนเพอร์ไลท์สักหนึ่งส่วนก็ได้นะครับบางคนบอกหาไม่ได้เลยใช้มะพร้าวสับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยได้ไหมใช้ได้นะครับนี้เนาะแต่ว่าต้องเน้นต้องแช่น้ำก่อนเนาะเพื่อล้างสารแทนนินออกนะครับสักประมาณสี่คืนเนาะสี่น้ำประมาณนี้นะครับแล้วก็บางคนก็อาจจะผสมพวกแบบเศษใบไม้ลงไปเนาะเพื่อให้เขาได้รับอินทรีย์วัตถุมากขึ้นก็ได้นะครับบางคนถามมาหลังบ้านบอกแล้วมูลไส้เดือนล่ะพี่ใช้ได้นะครับมูลไส้เดือนมันก็จะเป็นตัวเพิ่มอินทรีย์วัตถุให้กับพืชนะครับเขาอยู่ตามป่ามันก็จะมีพวกซากพืชซากสัตว์มูลสัตว์ต่างๆนะครับในการที่จะอยู่บริเวณผิวดินนะครับหรือล่องลอยไปตามกับละอองน้ำซึ่งตรงนี้ต้องจะทำให้เขาเนี่ยได้รับสารอาหารที่ที่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของเขานะครับก็ผสมแต่ไม่ต้องเยอะมากเนาะเหมือนกระถางแบบประมาณสักหกนิ้วอาจจะใส่มูลไส้เดือนสักประมาณผสมประมาณสัก สองช้อนชาก็ได้นะครับหรือบางคนอาจจะมีตัว peat peat moss นะครับผสมลงไปก็ประมาณสักสองช้อนชาคลุกเคล้ากันไปก็ได้หรือโรยตามผิวกระถางนะครับทีนี้พอพูดถึงวัสดุไปแล้วนะครับก็เป็นการให้ปุ๋ยปุ๋ยก็จะเป็นพวกปุ๋ยละลายช้านะครับปุ๋ยละลายช้าก็มีหลายยี่ห้อเนาะแต่เน้นตัวที่เป็นเน้นหนักทางตัวหน้านะครับสูตรปุ๋ยก็จะมีไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมก็จะเน้นตัวหน้าเป็นหลักก็คือเน้นตัวไนโตรเจนไปหาดูก็ได้นะครับเอาปุ๋ยละลายช้าที่มีตัวหน้าหนักๆนิดนึงอันนี้ก็อันแรกก็ให้ประมาณสามเดือนครั้งนะครับก็อันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนิดนึงทีนี้วางตรงไหนก็วางในที่ที่ลมพัดผ่านนิดนึงเนาะไม่ชอบแบบความอบอ้าวอย่างน้อยก็บางคนบอกอยู่ในห้องนอนใช่ได้แต่ว่าจะต้องเปิดหน้าต่างเปิดประตูให้ลมพัดบ้างนะครับอย่างน้อยเพราะว่าไม่งั้นอ่ะพอมันร้อนเยอะๆเกินลมไม่พัดเนี่ยความร้อนอุณหภูมิมันสะสมทำให้พืชเหมือนอยู่ในตู้อบนะสุดท้ายแล้วเขาก็จะแบบรู้สึกเหมือนเราอ่ะนะครับร้อนร้อนสุดท้ายเหงื่อออกแล้วก็ไม่ไหวร่างกายไม่ไหวนะครับพืชก็ไม่ต่างกันนะครับทีนี้ พูดถึงตัวนี้ก็คือพูดถึงพอมาดูความชื้นนะความชื้นก็เหมือนเนี้ยอยู่ปกติได้นะครับไม่ต้องความชื้นสัมผัสสูงอะไรขนาดนั้นแต่ถ้าสูงปุ๊บเขาเจริญเติบโตได้ไหมดีขึ้นอยู่แล้วแต่บางคนก็เอ๊ะต้อง อี แวป ไหมเอะอะก็ อี แวป ไม่จำเป็นขนาดนั้นนะครับอยู่ในสภาพบ้านปกติได้แต่เน้นที่ไม่อบอ้าวไม่อับลมนะวางในบริเวณนั้นนะครับแล้วก็ขยายพันธุ์ก็คือมีการชำข้อทั่วไปเลยนะครับบางคนก็อยากจะผสมพันธุ์ผสมเกสรได้ไหมได้แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันคุณก็จะเห็นฟอร์มเล็กๆกว่ามันจะโตขึ้นเป็นใบขนาดนี้มันก็ใช้ระยะเวลานานพอสมควรนะครับชำข้อค่อนข้างจะเร็วกว่านะครับคลิปการชำข้อผมแนะนำไปแล้วไปดูคลิปก่อนก่อนก่อนหน้านี้ได้ค่อนข้างจะไม่ได้ซับซ้อนมากนะครับก็ยังไงก็ฝากนะวันนี้ฝากเจ้า Philodendron eximium หรือ eximium ของเรานะครับกับ วารสารเคหะการเกษตรนะครับก็ลองศึกษาหาความรู้ดูนะครับก็มีอะไรสอบถามกันมาได้นะครับทาง inbox นะครับหรือทาง ไลน์ ไอ ดี ที่ให้ไปบางคลิปนะลองติดตามมันดูอยู่คลิปไหนบ้างนะครับก็ ฝากกันไว้นะครับกับเจ้าสองตัวนี้ <laughs> สองตัวนี้หนังสือกับเจ้าต้นไม้นะครับนี่ก็ลาไปก่อนนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ subscribe JoeJoFoliagePlants นะครับก็ช่วงนี้ก็จะเป็นเพื่อนของคุณนะครับที่รักต้นไม้เหมือนกันนะครับสวัสดีครับ